สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ชั้นอนุบาล สอง โรงเรียนวัดบางพระเนตรโรจน์อุปถัมภ์ กลับมาพบกันอีกครั้งในหน่วย ชุมชนของเรากับครูแหม่มและครูแอนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาพาเด็กๆไปเที่ยวในชุมชนของเรากันนะคะ ชุมชนของเรานั้นจะประกอบไปด้วยสถานที่ใดบ้าง ตามมาเลยค่ะเด็กๆนะคะอ่ะที่แรกเลยค่ะที่คุณครูนั่งอยู่ที่นี่นะคะ นี่เลย บ้านของคุณครูนะคะ แล้วก็บ้านของเด็กๆนะคะ แล้วในชุมชนก็จะประกอบไปด้วยบ้านของผู้คนในชุมชนมากมายนะคะ ทีนี้บ้านของเรานะคะ อยู่ใกล้กับใคร คนนั้นบ้านหลังนั้นก็จะถือว่าเป็นเพื่อนบ้านนะคะ เป็นเพื่อนบ้านกัน เพื่อนบ้านนี่สำคัญมากนะคะ เพื่อนบ้านจะดูแลกันและกันในชุมชน ช่วยเหลือกันมีน้ำใจต่อกันนะคะ ยามที่เกิดความทุกข์ความลำบากเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะที่จะช่วยเรานะคะ ให้ปลอดภัยให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขในชุมชนนะคะ ที่แรกเริ่มต้นด้วยบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านของคุณครู บ้านของเด็กๆ รวมไปถึงบ้านของคนในชุมชนรวมกัน ก็จะเกิดเป็นหมู่บ้านค่ะนะคะ ต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ตามมาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆมาถึงแล้วค่ะที่แรกนี่เลยค่ะ ข้างหลังคุณครูนี้ที่คุณครูยืนอยู่นะคะ วัดบางพระนะคะ สถานที่สำคัญในชุมชนของเรานะคะ วัดบางพระที่วัดนี้นะคะเด็กๆก็จะมีพระนะคะ มีพระสงฆ์อยู่รักษาศีลปฏิบัติธรรม และเด็กๆหลายคนเลยก็ต้องเคยได้ใช้สถานที่นี้โดยการมาทำบุญในวันสำคัญทางศาสนานะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ประชาชนทั่วไปได้ใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนั่นเองนะคะเด็กๆอ่ะมาถึงวัดแล้วอย่ารอช้าค่ะ เด็กๆจ๋าตามตามมาไหว้พระกับคุณครูเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปสถานที่สำคัญในชุมชนสถานที่ต่อไปกันค่ะพร้อมแล้วตามมาค่ะ ค่ะเด็กๆใกล้ๆกับวัดบางพระที่เราไปเที่ยวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นนี่แน่ อะไรคะโรงเรียนวัดบางพระโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะเด็กๆซึ่งถ้าไม่มี โรคระบาดถ้าไม่มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า เด็กๆก็จะได้มาโรงเรียนแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆคะนี่คุณครูพามาถึงร้านค้าชื่อดังในชุมชนวัดบางพระของเราแล้วนะคะนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวผู้ใหญ่ศักดิ์นะคะและเราก็จะได้พบกับนี่เจ้าของร้านเลยค่ะสวัสดีค่ะ ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะแล้วก็ขายมายาวนานเท่าไหร่แล้วอะค่ะ
นานมา หลายสิบปีอะตั้งแต่
โอ้เป็นหลายสิบปีเลย
ตั้งแต่รุ่นอากงพายเรือ
อ๋อ
แล้วก็รุ่นเป็นรุ่นที่สาม
อ๋อ ปัจจุบันเป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะเด็กๆตั้งแต่รุ่นแรกคือพายเรือใช่ไหมคะพายเรือขายจนปัจจุบันตั้งอยู่ ในตึกหน้าวัดบางพระเลยเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเคยแล้วที่คุณพ่อคุณแม่จะพามาทานร้านนี้ไม่น่าจะพลาดแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเมื่อสักครู่นี้คุณครูพาเด็กๆไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆในชุมชนของเราสำหรับวันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างคะเด็กๆอ่า วันนี้นะคะเราได้ไปเที่ยวสถานที่สำคัญสำคัญในชุมชนของเราเริ่มจาก บ้านนะคะวันนี้เราได้มาเที่ยวบ้านของคุณครูแมมบ้านของเด็กๆหลายคนเลยนะคะเป็นบ้านของใครบ้าง ตามไปเลยค่ะ
บ้านน้องอายอยู่ไหนคะ หลังอบตเหรอคะ อ๋อ อยู่หลังอบตบางพระเหรอคะ
ดีค่ะคุณครูยินดีต้อนรับคุณครู
บ้านหนูอยู่ใกล้
บ้านหนูอยู่ใกล้โรงเรียน
และวัด
วัด
บางพระ
บางพระ
สองสามสามพูด สวัสดีครับครูแหม่มมาเยี่ยมบ้านน้องกรณ์หน่อยนะครับ เอาเร็วๆ พูดมองกล้อง สวัสดีครับครูแหม่ม คนเดียว
เออ
สวัสดีครับครูแหม่ม
สวัสดีครับคุณแม่มาเยี่ยมบ้านน้องกรหน่อย สวัสดีค่ะนี่ก็ของเราได้ค่ะ
บ้านของน้องโดนัทอยู่ใกล้ๆวัดท่าอิฐค่ะ
ค่ะจากบ้านนะคะหลายๆบ้านรวมเป็นหมู่บ้านนะคะในชุมชนนะคะทีนี้หลังจากนั้นเราเดินทางไปเที่ยวที่ไหนคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเรายังได้ไปเที่ยวไหว้พระที่วัดบางพระ นะคะวัดบางพระซึ่งเป็นวัด คู่บ้านคู่เมืองในชุมชนของเราเลยนะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมของบุคคลต่างๆประชาชนทุกคนในชุมชนที่จะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนานะคะและพระสงฆ์ท่านก็อยู่ในวัดเพื่อรักษาศีลปฏิบัติธรรม นะคะเด็กๆคะใกล้ๆกับวัดบางพระที่คุณครูพาเด็กๆไปเที่ยวในวันนี้นั่นก็คือ ถูกต้องค่ะโรงเรียนของเรานะคะโรงเรียนของเราโรงเรียนวัดบางพระชื่อเต็มๆนะคะโรงเรียนวัดบางพระเนตรโรจน์อุปถัมภ์นะคะซึ่งที่อยู่ของโรงเรียนของเราตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา อ่าเด็กๆคะเด็กๆพูดที่อยู่ของโรงเรียนของเราตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะพร้อมนะคะ พร้อมแล้ว พูดเลยนะคะ โรงเรียนวัดบางพระ เนตรโรจน์อุปถัมภ์ ตั้งอยู่ หมู่ที่ห้า ตำบลบางพระ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา นะคะที่โรงเรียนของเรานะคะซึ่งถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเด็กๆก็จะได้มาทำกิจกรรมมาเล่นมาเรียนมาทำกิจกรรมสนุกๆกับเพื่อนๆกับพี่ๆนักเรียนและได้พบกับคุณครูได้พบกับท่านผอ.โรงเรียนได้พบกับคุณตาพันโลงที่เป็นคนดูแลโรงเรียนของเราให้สะอาดให้ปลอดภัยแต่ช่วงนี้เราต้องเรียนรู้ที่บ้านก่อนนะคะเด็กๆเพราะว่าสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะจากนั้นจากโรงเรียนเดินไปใกล้นิดเดียวคุณครูพาเด็กๆไปเที่ยวร้านก๋วยเตี๋ยวดังนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวดังที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนและวัดบางพระนั่นเองนั่นก็คือร้านค้าในชุมชนนะคะร้านค้าในชุมชนที่คุณครูพาไปเที่ยวร้านอะไรนะคะ ถูกถูกต้องแล้วค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวผู้ใหญ่ศักดิ์นั่นเองเชื่อว่าหลายๆคนได้มา ลองชิมลองนั่งรับประทานกันแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆคะยังมีสถานที่ที่สำคัญนะคะ อื่นๆอีก ในชุมชนของเรา หรือในเขตพื้นที่อำเภอเมืองของเรา คุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวชมต่อในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราเที่ยวชม สถานที่ในชุมชนเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆคะก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูมีเพลงนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอเราขอให้เราจากกันด้วยเพลงนะคะ เพลงอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันนะคะ ฟังเพลงแล้วคุณครูก็จะถือโอกาสลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ติดตามคุณครูที่จะพาเที่ยวชมสถานที่ต่างๆที่สำคัญสำคัญในอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราของเรา ไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
กิจกรรมส่งท้าย เพลง ชุมชนของฉัน
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ครูแหม่มและครูแอนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย